สวัสดีครับพี่น้องครับผมมาพบกันนะครับผมอันคนขายรถนะครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Honda Civic ตาโตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่องพันห้านะครับ ใช้น้ำมันล้วนครับ น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีบอลทองนะครับผม เราไปดูกันนะครับ สภาพภายในภายนอกสภาพเครื่องยนต์นะครับ นะครับ ตามผมมาเลยนะครับผม อันนี้ก็เปิดอยู่ราคานะครับ ผมส่งให้นะครับ แปดหมื่นสามพัน ครับผม แต่ถ้ามารับเอง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ถูกๆสดๆกันไปเลยนะครับ เป็นมือเดียวครับ รถใช้มือเดียวนะครับ มือเดียวนะครับ ป้ายแดงนะครับ สีภายนอกไม่ต้องไปทำอะไรใหม่นะครับ สีสันยังใหม่ ยังยังโอเคคือว่าใช้งานได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปเก็บตรงเก็บสีนะครับผม นะครับ เนี่ยนะครับ ขอบเหล็กยังลื่นยังสะท้อนแสงอยู่ แล้วก็พลาสติกยังนิ่มนะครับ ถ้าปกติรถ รถหลายปีแล้วเนี่ยพลาสติกพวกนี้มันจะกรอบแล้วมันจะแตกนะครับผม แต่นี่ยังนิ่มอยู่นะ ดอกยางเยอะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็แม็กเดิมครับ Honda ดูกันชัดๆนะครับผม ภายนอกนะครับ บนหลังคานะครับ สีไม่ทรงไม่ซีดนะครับ กระจกนี้เป็น เป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ปรับ ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับผม นะครับผม เออภาษีนะครับ ไม่ขาดนะครับ ปีหกสองนะครับ วันสิ้นอีกนานครับผม เดือนกุมภาปีหกสองครับ สิบหกกุมภานะครับผม นะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ ดอกยางเหลือเยอะนะครับ ดูกันชัดๆนะครับน่าลึกเลย โลโก้โลโก้ไม่ยังไม่ลอกนะครับ แถบลงแถบเหล็ก แถบพลาสติกยังดีอยู่ ไม่แตกไม่กรอบนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็สีไม่ซีดนะครับผม นะครับผม ตัวนี้วิ่งมาจากมินบุรีนะครับผมวิ่งไกลสบายนะครับ ร้อยสาม นิ่งมากครับ ช่วงลงช่วงล่าง ถือว่าโอเคนะครับ ไปได้ไกลครับ ยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับ ครับ เราจะไปดูข้างในกันนะครับ ข้างนอกก็ไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วนะครับผม นี่นะครับ แผงประตูนะครับแน่นๆนะครับ สี ข้างในมันยังมีกลิ่น มีกลิ่นโรงงานติดอยู่นะครับเบาะหนังนะครับแน่นปึกๆนะครับแน่นปึก ไม่มีคงไม่มีขาดไม่เอี่ยมนะครับเบาะ เบาะหน้าเบาะหลังนะครับ ลำโพงลำโพง ออกหมดนะครับ นี่ครับเพดานใหม่ๆนะครับผม คอนโซลไม่ตรงไม่แตกนะครับเข็มไม้ขึ้นทุกเข็มนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องแน่นมากเงียบมากครับผม แน่นๆเงียบๆเลยเนี่ยครับ เนี่ยสตาร์ทเครื่องอยู่ นี่หน้าคอนโซลนะครับเป็น ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไม่แตกนะครับใหม่ๆกันเลย นะครับแผงประตูประตูเนียนทุกจุดนะครับแน่นปึกครับ อย่าไปคิดยากครับผม ราคานี้คุ้มมากครับแปดหมื่นสามไปส่งให้เจ็ดหมื่นเก้ามารับเองนะครับ เนี่ยครับใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจอนะครับมีดูหนังฟังเพลงครบนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ จอพับมา ดูหนังฟังเพลงมีลูกมีหลาน ดูการ์ตูนการ์ตูนนะครับ อันนี้ก็มีอีกอย่างครับคือนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เป็นกล้องหน้ารถนะครับผม เนี่ยนะครับจอ กล้องติดหน้ารถด้วยนะครับผมโอ้ครบคันครับคุ้มครับผม บอกเลยว่าคุ้มมาก นะครับ
ชิมไปพร้อมๆกัน
แผงประตูประตูก็ไม่ตรงไม่แตกแน่นปึกเลย เบาะหนังเงาเงาครับใหม่แน่นมาก ไม่มีขาด ไม่มีลอกด้วย ไม่ขาดแล้วก็ไม่ลอกด้วยนะครับ ภายในยังกลิ่นหอมโรงงานอยู่ นะครับผม อย่าไปคิดมากครับ ดูตามที่ผมถ่ายชอบพอใจค่อยจบค่อยโทรหาครับผม ไม่ชอบก็ดูกันต่อไปนะครับ ไม่มีใครว่านะครับแต่ว่า อย่าตำหนิมากครับผม <laughs> ว่าพ่อค้าก็ขายได้ตามที่พ่อค้า ทำได้นะครับลดราคานี้ ไปดูเครื่องกันนะครับเครื่องใหม่ใสนะครับไม่ได้โม้นะครับ มาดูกันเลยว่าเป็นจริงไหม นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงรถนะครับไม่ใช่ฝากระโปรงผู้หญิง ไม่ใช่กระโปรงผู้หญิงนะครับ นะครับ เครื่องเงียบใหม่นะครับใสปิ้งนะครับ ดูครับคานหน้านะครับสติกเกอร์ อะไรยังอยู่ครบนะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์มเนี่ย โอ้โหกลมกิ๊บจากโรงงานเลย นะครับผม นี่นะครับใหม่มาก ได้ไปนี่โอ้ คุ้มมากครับได้ไปนี่ ไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับ กับรถสภาพนี้ราคานี้นะครับผม เนี่ยครับสตาร์ทอยู่นะครับ เครื่อง เงียบกริบเลย คานเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ชอบก็ดูกันต่อไป ไม่ดูก็ได้ครับผม นะครับ ผมก็ขายรถตามสภาพอันไหนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ลูกค้าดูดีๆ และคิดพิจารณาในพิจารณาญาณในการตัดสินใจในการซื้อรถนะครับผม ไม่มีใครบังคับไม่ซื้อนะครับผม เราเลือกเองซื้อเองนะครับผม ไปดูเองซื้อเองนะครับ พอใจค่อยจบนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ